สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข่าวเศร้า ตระกูลภิรมย์ภักดี ต๊อด ปิติ โพสต์ข้อความถึงคุณย่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยอยู่เสมอ จึงไม่มีใครไม่รู้จัก ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี สามีนางเอกอมตะ นุ่นวรนุช โดยต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี เป็นนักธุรกิจผู้สืบสกุลรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับต๊อด ปิติ และเต้ภูริศทายาทสิงห์หลังประกาศ คุณย่าไม่อยู่แล้ว ตระกูลภิรมย์ภักดี โดยเต้ภูริศโพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่า ในขณะที่ต๊อด ปิติ ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รักย่าตลอดไปครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวโซเชียลที่ต่างเข้ามาแสดงความเสียใจในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ